เดี๋ยว อ่ะ โอเค
ตอนนี้นะครับเราก็มาทำงาน เกี่ยวกับวารสารเหลืองกระบี่นะครับในคอลัมน์สจวันทัวร์โดยสจพนมพรสจ อำเภอเขาพนมครับตอนนี้ท่านได้มานำพวกเรามาเที่ยวพักผ่อนกันที่ สวนป่าเขาพนมเบญจานะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็จะมีบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์เล่าล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับโดยโครงการที่นี่จะเป็นการสร้างรีสอร์ท adventure ประกอบด้วยรถการขับรถ เอ ที วี ประกอบด้วยรีสอร์ทต่างๆที่มีรูปลักษณะแตกต่างกันออกไปแต่ละหลังแล้วก็จะมีการขี่ช้างเพื่อชมสวนชมป่าในที่นี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมวิวกันนะคะ
เขาขี่ช้างตรงไหนนะ
อ่าบิวเป็นไงบ้าง
ตัวนี้นะครับธรรมชาติสดชื่นมากเลยนะครับเหมาะสำหรับคู่รักมาฮันนีมูนหรือเหมาะสำหรับการพักผ่อนโดยเป็นส่วนตัวนะครับที่ ตัดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงนะครับในส่วน
เมื่อกี้เรากินอะไรบ้างอะ
โดยเมื่อกี้หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมธรรมชาติกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะได้เยี่ยมชมมีกำลังนั้นเราต้องไปกินกันก่อนนะครับโดยมีสูตรที่จะเป็นแกงไก่คั่วพริกนะครับเป็นแกงไก่ป่าแกงไก่บ้านนะคั่วพริกอร่อยมากเลยเกี่ยวกับข้าวเหนียวมูนซึ่งเป็นกับข้าวอาหารต้นตำรับของที่นี่เลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ อ่าคอหมูย่างส้มตำนะครับมีหลายๆอย่างให้เราชิมกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
และส่วนนี้เราจะไปไหนกันเราจะไปดูการนั่งช้างชมวิวต่างๆกันเลยนะครับ
นี่